นะครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนผู้รักความเป็นธรรมทั่วโลกทั่วไทย นะครับที่กำลังรับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ตอนนี้จอมพลปฏิวัติ เอียดแซ่งเอียดหมอรีและคณะ มาที่สภ.ร่อนพิบูลแล้วครับพี่น้องวันนี้สภ.ร่อนพิบูล นะครับพาผู้ เดือดร้อนนะครับญาติผู้ที่ถูกวิสามัญฆาตกรรมโหด นะครับ มาร้องเรียนมาแจ้งความนะครับ มาแจ้งความที่สภ.ร่อนพิบูล นะครับตอนนี้อยู่แยกสภ.ร่อนพิบูล นะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะต้องเป็นคดีตัวอย่าง ที่ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ต้องชำระสะสางนะครับสร้างความเป็นธรรม สร้างความกระจ่างแจ้งเรื่องนี้ให้แดงขึ้น นะครับ ว่าการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ได้ใช้อำนาจ เกินเลยต่อหน้าที่ สร้างความเดือดร้อนแก่พี่น้องประชาชน นะครับ เราจะต้องได้รับการปกป้อง ได้รับการคุ้มครองทางกฎหมายนะครับวันนี้ ผมมาอยู่ที่สภ.ร่อนพิบูลนะครับพี่น้อง เดี๋ยวทาง สวัสดีครับท่านผู้กำกับครับ ครับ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  ด้านหน้าครับด้านหน้าด้านหน้าครับพี่น้องมาด้านหน้า ครับครับด้านหน้า นะครับนี่คือบรรยากาศของสภ.ร่อนพิบูลครับสวัสดีครับ นะครับ พี่น้องประชาชน นะครับญาติของผู้เสียชีวิตจากวิสามัญฆาตกรรมนะครับได้มาร้องเรียน ได้มาแจ้งความ นะครับและก็ได้ข่าวว่าจะให้เวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย7 วัน ในการนำผู้ร้าย นะครับผู้ที่ ลุแก่อำนาจ มาสอบสวนกระบวนความนะครับตามกฎหมาย นะครับเอาพี่น้องให้ดูบรรยากาศกันสดๆเลยในขณะนี้ นะครับ นี่คือหน้าสภ.ร่อนพิบูล อากาศก็ร้อนแล้วครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวนะครับกำลังจัดที่อยู่กำลังจัดที่อยู่ นะครับ หันหน้าไปทางริมถนนแล้วครับหันหน้าไปทางริมถนน นี่สภ.ร่อนพิบูลนะครับอำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราช นะครับนี่คือบรรยากาศ อันนี้ก็มาไม่ได้มากดดันเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมาแจ้งความ นะครับมาแจ้งความเพื่อเป็นหลักฐาน นะครับเป็นหลักฐาน ในการสืบสาวราวเรื่องทั้งปวงว่าเราจะต้องเริ่มต้นตรงนี้นะครับมีบรรดาผู้สื่อข่าวได้มารายงานข่าวด้วยครับ นะครับวันนี้ผมจอมพลปฏิวัติเอียดเส้งเอียด นะครับหมอรีคณะทนายชูวงศ์ ได้มาพร้อมครับพี่น้องตอนนี้มีทนายความ 4-5 ทนายความ จะเข้ามาเรียกร้องความเป็นธรรมในเรื่องนี้ นะครับเอาพี่น้องดูป้ายแต่ละป้าย นี่ป้ายแต่ละป้ายนะครับเอานี่คือความอัดอั้นตันใจ นะครับ ความอัดอั้นตันใจของพี่น้องประชาชน ญาติผู้เสียชีวิตและก็เพื่อนบ้าน นะครับอ้าวผมจะให้ป้ายพี่น้องดูป้ายแต่ละป้าย นะครับนี่แหละครับถ้าประเทศของเรา มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน การเหยียบย่ำข่มเหงประชาชนก็คงจะไม่เกิดขึ้นแล้วครับ นะครับเพราะฉะนั้นครั้งนี้ ผมอยากจะกราบวิงวอนไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในฐานะที่ท่านกำกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ต้องถือโอกาสนี้แหละครับ เรียกร้องสร้างบรรทัดฐานสร้างความเป็นธรรมให้กับประชาชน ถือโอกาสปฏิรูปสำนักงานตำรวจแห่งชาติเสียเลยนะครับ เป็นโอกาสที่ดี กับผมเองหวังว่าจะให้คดีนี้เป็นคดีตัวอย่างนะครับ เพื่อที่ เจ้าหน้าที่รัฐทั้งหลายไม่ว่าหน่วยงานใด จะได้ไม่ลุแก่อำนาจต่อไปในการปฏิบัติหน้าที่ นะครับ กระผมเองไม่ได้มา เรียกร้อง ให้ความเป็นธรรมเฉพาะผู้ตายรายนี้นะครับ แต่ส่งเสียงนี้เรียกร้อง ไปยังหลายๆคดีที่เกิดขึ้นในเมืองไทย และคดีเหล่านั้นก็ถูกปิดไปเป็นที่เรียบร้อย ไม่มีการสอบสวนกระบวนความ นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้คดีนี้ได้สะเทือนเลือนลั่นไปทั้งประเทศ นะครับให้สะเทือนเลือนลั่นไปทั้งประเทศ นะครับต่อไปนี้เจ้าหน้าที่ จะได้ใช้ อำนาจตามขอบเขตนะครับไม่ใช่ใช้อำนาจอย่างคึกคะนอง อย่างเกลียดชัง นะครับให้ตำรวจทั้งหลายเจ้าหน้าที่ทั้งหลายใช้ความเมตตากรุณาปราณี ในการที่จะปฏิบัติต่อประชาชน ไม่ใช่มองประชาชนเป็นผู้ร้าย นะครับเพราะฉะนั้นที่บ้านเมืองมีปัญหาทุกวันนี้นี่ เพราะเจ้าหน้าที่พยายาม ยัดเยียดประชาชนไปเป็นผู้ร้าย นะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะให้คดีนี้ สั่นสะเทือนไปทั้งแผ่นดิน นะครับจะได้เช็คบินเจ้าหน้าที่ที่ชั่วช้า เจ้าหน้าที่ที่ลุแก่อำนาจทั้งหลาย นะครับกราบเรียนไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ในฐานะที่ท่านกำกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ท่านได้เข้ามาดูแลตำรวจ หลายปีแล้ว แต่ยังไม่มีการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของตำรวจ นะครับวันนี้สภ.ร่อนพิบูลครับผมให้พี่น้องได้ดูบรรยากาศไปรอบๆสี่แยกร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ทางญาติผู้เสียชีวิต ซึ่งถูกมี เจ้าหน้าที่วิสามัญฆาตกรรมนะครับ โดยที่ ใช้ความรุนแรงเกินไปพูดง่ายๆครับ เจ้าหน้าที่บางครั้งนี่ก็ ยังไงล่ะครับพอถืออำนาจถือกฎหมาย บางทีก็ลุแก่อำนาจเช่นกัน นะครับ กระผมเองก็มา เป็น ตัวแทนเรียกร้องความยุติธรรม ให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ นะครับไม่ใช่เฉพาะที่ร่อนพิบูลแห่งนี้ เพราะคดีสะเทือนฝันเหล่านี้ได้เกิดขึ้นหลายที่ในประเทศไทย แม้กระทั่งทหารที่ยิงชาวเขานะครับครั้งก่อนนั้นเนี่ย นะครับที่ฝ่าด่าน แต่กล้องวงจรปิดที่ด่านไม่มี นะครับ ญาติไปร้องศาล ศาลก็ยกฟ้องเพราะ ยังไงล่ะครับหลักฐานทางคดีไม่สมบูรณ์ นะครับเพราะฉะนั้น ทุกหน่วยงานแหละครับ ที่ท่านกำลัง จะใช้อำนาจหน้าที่ ในทางที่ไม่ถูกต้อง คุกคามเบียดเบียนประชาชน นะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องตั้งต้นคิดใหม่แหละครับข้าราชการไทย จะต้องรับใช้ประชาชน อย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมไม่ลำเอียงไม่เลือกข้าง นะครับ ให้สมกับที่ท่านได้ บริโภคภาษีพี่น้องประชาชน อย่างที่ผมกราบเรียนไม่ว่ารถเจ้าหน้าที่ตำรวจเครื่องแบบตำรวจเงินเดือนตำรวจเบี้ยเลี้ยงบ้านพักสวัสดิการที่ลูกได้ร่ำเรียนต่างๆนั้นมาจากเงินภาษีของพี่น้องประชาชนทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นผมอยากจะกราบวิงวอนไปยังพี่น้องตำรวจได้โปรดใช้ความกรุณาปราณีใช้ความเมตตาใช้บรรทัดฐานทางกฎหมายที่เที่ยงธรรมปฏิบัติต่อประชาชน นะครับ ต้องขอขอบพระคุณตำรวจที่ดีนะครับเจ้าหน้าที่ที่รัฐ นะครับที่ท่านได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมานะครับถือว่าท่านได้รักศักดิ์ศรีได้รักษาศักดิ์ศรีของตำรวจรักษาหน้าที่รักษาความดีขององค์กรนั้น แต่พี่น้องครับทุกองค์กรแหละครับย่อมมีทั้งคนดีและคนไม่ดี นะครับอย่างที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านได้ตรัสไว้ย่อๆว่าการที่เราจะทำคนให้คนดีนะครับทุกคนเป็นคนดีนั้นทำไม่ได้ แต่เราจะต้องส่งเสริมให้คนดีมามีอำนาจเพื่อควบคุมคนไม่ดีอย่าให้มีอำนาจ นะครับนี่คือพระราชดำรัสของล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 นะครับวันนี้ผมไม่ได้เกลียดชังตำรวจ ไม่ได้เกลียดชังเจ้าหน้าที่ แต่อยากจะมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมว่าการที่จะปฏิบัติหน้าที่ครั้งต่อไป นะครับในคดีอื่นๆนั้น ขอให้ท่านได้ใช้วิจารณญาณนะครับได้ใช้ความเมตตาธรรม ในการปฏิบัติต่อผู้ต้องหา นะครับหรือกับพี่น้องประชาชนคนใดคนหนึ่ง คดีนี้นะครับพี่น้อง เท่าที่ผมลงไปสดับตรับฟังในพื้นที่ นะครับ ดูเหมือนกับว่าเจ้าหน้าที่ จะใช้อำนาจมากไปหน่อยนะครับตามที่จริงผู้ร้าย เพียงคนเดียวแม้เขาจะมีหมายจับนะครับพี่น้อง แม้จะมีหมายจับก็จริงอยู่นะครับแต่เขาไม่ได้ต่อสู้เจ้าพนักงาน นะครับไม่ได้มีอาวุธปืน มีเฉพาะมีดพระถือป้องกันตัวหนึ่งเล่ม เจ้าหน้าที่ก็ไปกันนับสิบนาย ตามที่จริงเราจับเป็นก็ได้ไม่ต้องมีการจับตาย ไม่ต้องมีการวิสามัญฆาตกรรม แต่นะครับ เท่าที่ได้สอบถามญาติสอบถามชาวบ้านนะครับ เจ้าหน้าที่เอง นะครับ ฝ่ายเจ้าหน้าที่เนี่ยหลังจากยิงผู้ต้องหาหรือว่าวิสามัญฆาตกรรมแล้วเนี่ย เขายังไม่ได้สิ้นชีวิตเลยนะครับ ยังไม่ได้สิ้นชีวิต เวลาเกือบ1 ชั่วโมงนะครับตามที่จริงสามารถเรียกรถพยาบาล มาพาคนเจ็บไปโรงพยาบาลได้ นะครับนี่ผมฟังมาจากญาติ ใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับผู้ต้องหาไม่ได้สิ้นชีวิตลงทันทีทันใด นะครับแต่ ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ไม่ทราบว่าเพราะเหตุอะไร ถึงไม่เรียกรถพยาบาลเข้ามาพาผู้ต้องหาไปทำการรักษา นะครับนี่ได้รับฟังจากฝ่ายญาติ ก็เหมือนว่ามีเจตนาฆ่า เหมือนมีเจตนาที่จะปล่อยให้ผู้ต้องหาเสียชีวิต นะครับเพราะฉะนั้นนี่ เรื่องนี้จะต้องมีการสอบสวนกระบวนความนะครับจะต้องมีการสอบสวนกระบวนความ ว่าที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งขาก่อนอยู่หน้าสภ.ร่อนพิบูลย์ คดีนี้มันน่าจะมีเงื่อนงำบางประการครับพี่น้อง น่าจะมีเงื่อนงำบางสิ่งบางอย่างบางประการ ซึ่งผมเองเนี่ยไม่สามารถที่จะ อธิบายขยายความได้นะครับ มันอาจจะอยู่นอกเหนือหน้าที่ไปแต่ว่า เท่าที่สดับรับฟังมา เจ้าหน้าที่ที่มาปฏิบัติหน้าที่ในวันนั้นแทนจะมีเจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบมาด้วย นะครับแต่ไม่มีเจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบมา นอกเครื่องแบบในบางทีคนก็ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ว่าโจร นี่คือข้อบกพร่องอีกประการหนึ่งแหละครับ เพราะฉะนั้นนี่ การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ครั้งต่อไปผมอยากจะให้ใช้ความระมัดระวัง เพราะผู้ต้องหารายนี้ก็ไม่ใช่คดีอุกฉกรรจ์ไม่ได้ฆ่าคนมาไม่ได้มีคดีอย่างมากมายก่ายกองนะครับ และก็ได้ข่าวนะครับได้ข่าวว่า เขาเคยยิงต่อสู้เจ้าพนักงาน นะครับนี่ผมก็ได้ข่าวมา เมื่อครั้งก่อนตอนที่เขาถูกคดี แต่ได้ฟังทางญาติแล้ว ไม่ใช่เป็นการต่อสู้เจ้าพนักงานนะญาติก็บอกตอนยิงครั้งนั้นเขายิงปืนขึ้นฟ้า เมื่อเจ้าหน้าที่ไปจับกุมเนี่ยครั้งก่อนนะครับ เขายิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อเปิดทางหนี นะครับยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อเปิดทางหนี นะครับ นี่ได้ฟังจากญาติมาและก็ผมมั่นใจนะครับว่าน่าจะเป็นเช่นนั้น ยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อเปิดทางหนีและเขาเห็นนะครับผู้ต้องหาคนนี้เล่าให้ฟัง ว่ามีเจ้าหน้าที่บางคนเนี่ยถอดเสื้อเกราะของตำรวจเนี่ย เอาไปตั้งที่โคนไม้แล้วเอาปืนมายิงเสื้อเกราะ ผมก็ไม่ได้มาใส่ร้ายเจ้าหน้าที่แต่เท่าที่ทราบมา เอาปืนไปยิงเสื้อเกราะคล้ายๆว่าผู้ต้องหาเนี่ยพยายามฆ่าเจ้าหน้าพนักงานยิงต่อสู้เจ้าหน้าที่ อันนี้ไม่ทราบเท็จจริงประการใด นะครับ ผมก็ทราบเพียงแค่นี้
ท่านรองผู้การแกเชิญไปในห้องโน้นพอดีแกชี้แจงเลย
ได้ครับผมได้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับพี่น้องพอดีท่านรองผู้การ เรียนเชิญผมขึ้นไปบนโรงพักก่อนนะครับเดี๋ยวมีความคืบหน้าอย่างไรผมจะมาชี้แจงให้พี่น้องทั่วประเทศทั่วโลกได้รับฟังอย่างตรงไปตรงมาไม่เอาดีใส่ตัวไม่เอาชั่วใส่คนอื่นไม่บิดพลิ้วนะครับเพราะผมจอมพลคนยุติธรรมนะครับเงินไม่สามารถซื้อตัวได้ตายไม่กลัวนี่คือปฏิญาณขอบพระคุณนะครับสักครู่ผมจะมารายงานให้กับพี่น้องได้ทราบอีกครั้งขอบพระคุณครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับ